สร้างผลงานทำ workshop คาเฟ่ล้ำสุดเท่ และนี่คือ Starry Art Coffee เที่ยวก็เที่ยว Sun Inkraam เส้นศาลายา เลี้ยวตรงแยกมอไม่ดล ข้ามทางรถไฟ ติดถนนอยู่หน้าโครงการเดอะศาลายาเลเชอร์ปาร์ค ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม มาดูภายนอกร้านกันก่อน พร้อมมุมถ่ายรูป และเมื่อเข้ามาภายในร้าน ราวกับมาดูงานศิลปะ แนวคิดเล่าเรื่องราวงานศิลปะของเวนโกะที่ทางร้านถ่ายทอดผ่านสื่อยุคสมัยใหม่ ฉายภาพเข้ากับผนัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา และโต๊ะตรงกลางที่เล่นกับงานเซรามิกได้อย่างแปลกตา ส่วนเค้กก็ยังตกแต่งหน้าเหมือนกับงานศิลปะ น้ำที่สั่งมาเปรี้ยวถูกใจ และเนื้อเค้กมีความนุ่ม ยังไม่จบไปดูชั้นสองข้างบนกันต่อ มีมุมห้องให้ถ่ายรูปสวยเท่ แล้วยังมีกิจกรรม workshop ให้ทำ วาดรูประบายสี เพ้นรองเท้า เพ้นกระเป๋า ร้อยลูกปัด หรือจะนั่งอ่านหนังสือก็ได้ มาถึงช่วงสร้างงานศิลป์ จะรื้อฟื้นวิชาหรือลืมไปหมดแล้วไม่รู้ ผมจากที่เรียนจบมาหลายปีไม่ได้วาดรูปเลย เสร็จแล้วผลงานคร่าวๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ